สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะตอนนี้พิมพ์อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ที่วัดหลวงปู่ทวด มากินข้าวแล้วก็ไม่เที่ยวนำแล้วก็เจ้านายมานำนะ ตอนนี้เขามาเขต อยุธยา นะ
เซ็นทรัลพลาซ่าอยุธยา
พุทธอุทยานมหาราช ตลาดต้องชมหอศิลป์ กรุงสยามสามมิติหุ่นขี้ผึ้งโรงละคร หลวงปู่ทวด ข้างเขา ด้านใน ตลาดมีแต่แนวน่ากินทั้งนั้นเลย วันอาทิตย์มื้อนี้คนหลายอยู่ พวกปลาเนื้ออ่อน ปลานิลอ่อนอ๋อของดอง ผลไม้อาหารดอง เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก มันเป็นร้านอาหาร ก๋วยเตี๋ยว เหือ ทางเขาไปไหว้หลวงปู่ทวดเฮาสิเห็นโลดเนาะพู้นไกลๆ ไปกินข้าวก่อน เซบงก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ไม่ชิมก่อน
ชิมแล้วมันไม่
เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐที่ว่าพิมพ์ได้มาเยี่ยมชมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะพี่น้องเป็นเมืองเก่าแก่ แบบทางวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์หลวงหลายเนาะ นี่ก็เป็นเข้ามานี่ก็เป็นวัด หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เนาะที่ว่าตั้งอยู่ บนเหนือที่ประมาณ200ไร่แล้วก็ได้สร้าง เป็นรูป เหมือนสมเด็จหลวง พ่อทวดเนาะเหยียบน้ำทะเลจืดนะ เพิ่นสร้างทางยางเนี่ยตั้งแต่ทางเขานะก็เป็นสะพานทอดยาว ข้าม น้ำข้างล่างนี่นะเป็นบ่อน้ำบึงน้ำค่ะ นี่เราสิเห็นหลวงปู่ทวดองค์สีทองขนาดใหญ่ หลวงพ่อทวดเพิ่นก็เคยเดินทางมา พำนักที่กรุงศรีอยุธยา เป็นเวลาหลายปีเนาะพี่น้อง ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ24เมตร แล้วก็ความสูงรวมฐาน51เมตรเนาะพี่น้องสร้างจากปูนหุ้มสำริดเคลือบ สีทองทั้งองค์เนาะนับเป็น รูปเหมือนพระสงฆ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
อันนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
สิเข้าไปในตัวเมืองอยุธยากับผ่านองค์เจดีย์องค์นี้ก่อนเนาะพี่น้อง
ฮอดแล้ววัดใหญ่ชัยมงคล พระนครศรีอยุธยา อโยธยา 1/14 อโยธยา
วัดใหญ่ชัยมงคลชื่อเดิมกะ วัดป่าแก้วหรือว่าวัด เจ้าไทยเนาะพี่น้อง ตั้งอยู่ทางทิศตะเวนออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลูเนาะ จังหวัด พระนครศรีอยุธยา อันนี้ประตูทางเขาไปไหว้พระ คนก็หลายเนาะมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะช่วง เทศกาลตรุษจีนน่ะ คนเขาก็เที่ยวกันน่ะนะ ออกมาต่างจังหวัด ถ้าบ่มีโควิดน่ะก็คือสิหลายกว่านี้เนาะ ส่วนวัดใหญ่ไชยมงคลก็ครั้งทำอิฐในชีวิตแหละพี่น้องได้ มีโอกาสเข้ามากราบไหว้เพิ่นเนาะ เปิดให้เข้าชมทุกวันเนาะพี่น้องตั้งแต่เวลา8โมงจนฮอด5โมงแลงหั้นนะ ເຊິ່ງວ່າเพิ่นสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 เนาะ หรืออีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเนาะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 1900. จุดเด่นของวัดนี่ก็ได้แก่เจดีย์องค์ขนาดใหญ่เนาะพี่น้อง ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะ ที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ภายในพระอุโบสถเนาะ นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะ แต่ว่าสิอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ส่วนด้านนี้เฮาสิพาชมบรรยากาศแถวนี้ก่อน แล้วก็จั่งกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของที่ศาลพระนเรศวรมหาราช
เข้ามาด้านในแล้วงามขนาดพี่น้อง แบบเก่าแก่แบบ โอ้ สวยงามเนาะ เดี๋ยวพิมพ์สิให้เบิ่งว่าหม่องกลางทางขึ้นของเจดีย์ เป็นสิให้เบิ่ง นี่ งามขนาด โบราณสถานแบบเก่าแก่มาก เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องขึ้นไปชั้นบน นี่ทางขึ้น เห็นปะ ไป เฮาขึ้นไปเบิ่ง
ถ้าสิเล่าประวัติของวัดใหญ่ชัยมงคลน่ะ มันคือสิหลายเนาะพี่น้อง ก็สิเว้าแบบย่อๆ เอาเนาะ เพราะความประวัติความเป็นมาเนี่ย เท่าที่พิมพ์อ่านเนี่ยมันหลายพี่น้อง มันเล่าบ่หมดดอก
วันนี้วันที่ 14 ต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยวท่านแบบนี้
ลงตรงกลางเลย
ซึ่งว่าวัดใหญ่ชัยมงคลน่ะก็เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์หลายยุคหลายสมัยเนาะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนฮอดสมัยปัจจุบันน่ะก็ยังคงความสวยงามคือเก่าเนาะ แล้วก็เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวหลายนะ ด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในพระนครศรีอยุธยาเนาะ และรอบๆของวัดนี่ก็ยังมีสวนหย่อมงามๆเนาะ ให้เฮาพักผ่อนนั่งหลิ้นนั่งพักเนาะ
วัดใหญ่ชัยมงคล วัดเดิม วัดนี้เดิมอยู่เจ้าอู่ทอง ทรงสร้างเมื่อ พ.ศ. 1900 วัดสะอาดสะอาดพี่น้อง สะอาดสะอ้าง ทางเข้าไหว้พระนเรศวร
หลังจากว่าพิมพ์พาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมองค์เจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในพระนครศรีอยุธยาแล้วเนาะพี่น้อง พิมพ์กะพาพี่น้องมาที่พระตำหนักของพระนเรศวรมหาราชเนาะ ซึ่งมีความสวยงามสะอาดสะอ้างพี่น้องเห็นบ่ นี่ทางเข้าด้านหน้าพุ้น ย่างไปเรื่อยๆ นะสิฮอดทางเข้า ด้านหน้าของตำหนักก็สิมีไก่แล้วก็มีช้างสองเชือกเนาะ ไก่ที่เฮาเห็นสะสมหลายๆ นี่ สองข้างทางนี่ บ่ว่าสิเป็นด้านในก็มีหลายเนาะพี่น้อง น่าจะเป็นไก่ที่ว่าเพิ่นเอามาถวายน่ะ
ป๊าด พี่น้อง ไก่ มีแต่โตงามไหม ไก่ทอง ไก่เงิน
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปด้านในตำหนักของเพิ่นเนาะ นี่ด้านใน ช้างสองเชือกด้านหน้าตำหนักนี่ ทางขวาชื่อว่าพลายมงคลเนาะ แล้วก็ทางซ้ายนี่ชื่อว่าพลายมาดเมืองเนาะ ออกจากวัดชัยมงคลก็สิไปต่อวัดอันมเหยงค์เนาะพี่น้อง
โดยนักร้องลูกทุ่งสุดโด่งดังอย่างยิ่งยง ยอดบัวงาม ก็
ทางเข้าพี่น้อง มาวัดมเหยงค์
ใส่ในเวทในพานแหละ เดี๋ยวแม่ชีมาเก็บ แม่ชีเข้าไปอยู่ในโบสถ์
ไม่เก็บเดี๋ยวมันบินไป
อ๋อ เอาอะไรทับไว้อะจ้ะ ทับไว้หน่อย เดี๋ยวแม่ชีมา
วัดมเหยงนี่เดิมสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1438 เนาะ ช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าบรมราชชนนีที่ 2 และได้รับการบูรณะเนาะ สำหรับอาคารสำคัญในวัดแห่งนี้คือเจดีย์พี่น้อง และก็อุโบสถชานชาลาของเจดีย์ได้รับสนับสนุนจากช่างแกะสลักเนาะ แล้วก็มีจำนวนทั้งเบิดก็ประมาณ 80 โต เดิมก็ยังเป็นพระอารามหลวงฝ่ายวิปัสสนาธุระที่เคยสำคัญยิ่งมาในอดีตสมัยอยุธยาเนาะ เจ้าสามพระยาทรงสร้างขึ้นและได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้งเนาะพี่น้อง ช่วงในหลายสมัย แต่ว่ากลายเป็นวัดฮ้างหั้นนะ เข้าใจว่านับตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 หั้นเนาะ ในปี พ.ศ. 2310 เนาะ รวมเวลาล่วงเลยมาก็ประมาณ 200 กว่าปีแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าสถาปัตยกรรมยังคงความสวยงามอยู่เนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้าทางอันชุมคนฆ่าเชื้อ เฮาสิเข้าถ้ำแล้วเนาะ เข้าถ้ำ
อ๋อ ก็ปิดประตูเข้า
ว้าว สวยมาก ปาโท้ งามขนาดเลย โอ้ ศาลาบูชาคุณ ให้อาหารปลา ปลาหลายขนาดพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย
วัดมเหยงนี่ส่วนหลายเพิ่นก็สิมานั่งสมาธิเนาะพี่น้อง นั่งวิปัสสนาจั่งซี้นะ แล้วก็มันมีพื้นที่กว้างขวางหั้นนะ มีต้นไม้
ไปไหว้พระแล้วก็เสร็จ
ไหว้พระแล้วก็กลับบ้าน
ไปไหว้พระ แล้วก็เดินทางต่อ
ไปกินข้าว นี่ พิมพ์สิเฮ็ดบุญอันกระเบื้องพี่น้อง เฮ็ดหลังคา หลังคาโบสถ์ แผ่นละ 50 เอาห้าแผ่น นี่เหรอคะ
นี่เป็นหลังคาโบสถ์เป็นอันนี้อ่ะ
อันนี้
ได้หมดได้หมดลูกก็สร้างแบบนี้ ก็อย่างนี้เรากันสามคน
ค่ะ
1,000
1,000ได้เลย
เออ
เออทำกันแล้วเดี๋ยวไปเฉลี่ยกัน
ทำรวมกัน ก็อธิษฐาน
สาธุ อ๋อโบสถ์ตรงนั้นน่ะหนูเห็นเพิ่งสร้างอยู่ด้านหลัง
ใช่นั่นแหละเดี๋ยวจะไปไหว้ตรงนั้นด้วย
ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยา น่าเข้าไปลองเบิ่ง
สถาบันอยุธยาศึกษานี่ไง
สถาบันอยุธยาศึกษา โอ้ ใหญ่มาก กำลังสิไป กินข้าวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยุธยา
ซื้อโรตีกลับบ้านไปกินชิมดูไหมลูก
โรตีสายไหมอยุธยาเนี่ยเหรอคะ
เออไปดูว่ามันอร่อยไหม มันเยอะเหลือเกิน
แล้วพี่น้อง ห้อยขา <laughs> ห้อยขา ฮอดแล้วห้อยขา
เตี๋ยว
ใส่ขาตัวเองด้วยนะ
ห้อยฝา ห้อยขา
อ่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเอามาดู
ห้อยขา ห้อย นี่มีเหือนำ
มีเวลาลงไปนั่งได้
ฮะ
มันมีท่าเรือ
นั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาไม่ดี
อืม
ร้านห้อยขาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ ไข่มะตูม ยางมะตูม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยางมะตูม
ไข่ยางมะตูม
เรากลัว มันเลยน่ากลัว
ไข่มะตูม เน้นๆ
อืม มีไข่ด้วย
บรรยากาศ ยามเย็น ฝั่งนั้นน่าสิเป็นโรงเรียน
มีหมดเลยลูก มีสองพระองค์ ก็ต้องออก ยัง
กลับแล้วพี่น้อง
คนแล้วคนแล้ว
ขึ้นรถละ บ๊ายบายอยุธยา
ออกทางนี้แล้ว
6 โมงปลายแล้วนี่